Laddawan ลองใช้ อะไรนะ ไม้เซลฟี่ในการแบบว่าถ่าย vlog เนาะแต่มันสั่นอะ ก็เลยขอใช้มือ มือก็สั่นอยู่นะ แต่ยังน้อยกว่าการใช้ไม้เซลฟี่ ไม่เอา gimbal มาเพราะว่า gimbal มันหนักมาก แล้วด้วยความที่เราเป็นสาย backpack เนาะเขาก็ให้ 8 กิโล คือเราจะแบกเป้อะขึ้นในห้องโดยสาร ไม่โหลดลงใต้เครื่อง ก็จะ ได้ 8 กิโลก็ safe เต็มที่ <laughs> แล้วเดี๋ยววันจากที่ จะมีอุปกรณ์ประทินผิวเยอะเนาะ Laddawan ก็ใส่ mini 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 มา เมาหมอยเมาหมอยไปเรื่อย โอเค สู้ต่อไป เหลืออีกประมาณ 15 นาที เราก็จะเข้าไป ในตัวอะโครโพลิสเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไงต่อ เดี๋ยวไปเจอกันบนนู้นแล้วกัน พร้อมหรือยังจ๊ะ ไม่ได้ถามใครนะ ถามตัวเอง พร้อมที่จะเดินขึ้นไปหรือยังจ๊ะ ไอเฮียขึ้นมาเดินเบียดค่อย ให้ดูพอ ว้าว คนเยอะ วันธรรมดานะเนี่ย วันศุกร์จ้ะ คนก็เยอะอยู่ มากี่ครั้งก็สวย สวยเสมอเสมอ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันจ้า
Jak powiedzmy odepchnęli Persów,
อ้าว สบาย
te wszystkie miasta małe miały obowiązek cały czas głodzić na ten związek. Niby w ramach związku bronić się przed Persami, a kobiety ci się sprzedawali jako niewolnicy. I że to imię wysoko.
สวยสุดๆไปเลยทุกคนค่ะ แล้วหน้าฉันก็เต็มจอ อาเฮียไปทำอะไรอยู่ตรงนู้นไม่รู้ <laughs> ขอแบบ pan ช้าๆ แต่ก็มือสั่นเหมือนเดิม สวย สวยที่สุด Okay, thank you so much. มาโหนี่360องศาเลยนะจ๊ะเธอ ไหนดูข้างบน เขากำลังบูรณะอยู่ เดี๋ยวคุณก็จะได้ <laughs> นึกว่าไอเฮียจะยืนขวางทางกล้อง คุณก็จะได้เห็นความหัวล้านของอาเฮีย ธงชาติกรีซจ้า พี่ลูบอกว่าไม่หมดเดี๋ยวไปต่อ ไปไหนไม่รู้ แต่เดี๋ยวไปต่อ
Qualcuno adesso sta uscendo, la tradizione
No, per raccolta acque.
Tutti col
Ah sì, soprattutto in maniera ufficiale, no? <laughs> Sappiamo.
จะให้จบวิดีโอได้ยังไง มีแต่ที่สวยๆ เมื่อกี้เราเห็นมุมข้างบนแล้วเนาะ มาดูมุมข้างล่างกันบ้าง มุมบนจะ มองลงมาแล้วมันสวยกว่านะทุกคน ทริปอะโครโพลิสของรัตดาวันก็ จบแล้วนะคะ สวัสดีอาเฮีย เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินใกล้เที่ยงแล้ว ก็มีคนอยากกินธนาซิตเนาะ กับ
Parli già di mangiare?
ซีซี
Talking about the food already.
<laughs> Yes <laughs> โอเค
Sono le 11 già.
เดี๋ยว เอาเหรอ ก็ใกล้เที่ยงแล้วไง พี่รูบอกว่าเพิ่งจะ 11 โมงเช้าก็มันใกล้เที่ยงแล้วเราก็คิดเมนูไว้ง่ายๆเนาะไปถึงปุ๊บสั่งเลยจ้ะ ยังไงก็ไปดูกันว่ารัตวันจะกินอะไรต่อนะคะ
Davanti, no?
Sì, grazie. หาร้านอาหารกินก่อนจ้า ปกติเราก็จะมากินร้านนี้จ้า เร็วมากเลย อันนี้คือธนาซิตนะคะธนาซิต เคบับ เป็นเนื้อหมู แล้วก็พริกหยวกเผา พี่ลูก็สั่งธนาซิตเคบับเหมือนกัน อันนี้จะเป็น ซาสึกิเนาะ จะเป็นชีส เป็น oil เขาเรียกนะน้ำมันมะกอก แล้วก็ใส่แตงกวาด้วย Buon appetito ตรงนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นตลาดมือสองนะ มีโหลเจกันข้างหน้าด้วย ให้ดูหลังพี่ลู งานฝีมือ ไหน โอ้แมวแมว
Aspetta, occhio.
สิ เอ๊ะ
Guarda
เดี๋ยว เออ <laughs> เดี๋ยว น้องน้องก็สฝ่าย น้องขึ้นไปแล้วไปแล้วน้องแมว เดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวขอซูม เฮ้ย โอ้โห ตัวใหญ่นะ แต่ก็ปีนไหว professional มากเลย อู้ ดูพุง พุงลากพื้น <laughs> โอเค ขึ้นไปทำอะไร เหมือนจะขึ้นไปฉี่จ้ะ ฟาเรพี่ ฟาเรพี่ <laughs> โอเค สิ โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปหาแนวกรึบกันจ้า ดูก่อน เลี้ยวไปทางไหนดี ทีนี้จ้าพี่ลูบอกว่าเลี้ยวซ้าย อันนี้จะเป็นตลาดเสื้อผ้าเนาะ คนเยอะ เดี๋ยว Laddawan ขอปิด คลิปก่อน ดูไป ช่วงเย็นคนเยอะกว่า โอเค กรึบจ้ะ มากรึบกันหน่อย อันนี้เบียร์ของกรีกเนาะ คลิปวันนี้ของ Laddawan ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดถูกใจ แล้วก็ Subscribe ให้ Laddawan ด้วยเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ